สวัสดีครับมาพบกับรายการ Hiroshigamer นะฮะวันนี้ก็จะมารีวิวเกมเช่นเคยนะฮะเกม Time Hollow นะฮะ โอเคฮะเริ่มต้นก็คือพระเอกก็ โดนแมวโดนแมวข่วนก่อนมั้ง โดน
วาสลีน
อ่ะ <laughs> ไม่ใช่วัตลูไม่ใช่วัตลีไม่ใช่ฟาคายครับ ซอกมั้ง basic อ่า basic นะเราต้องคิดครับต้องคิดแบบเบเบนะบีเบไม่ใช่เบบิเฟอร์นะไม่ใช่พี่เบนะมาถึง basic basic ครับ basic โอเคครับ ไม่รู้ว่าไอ้ด่านนี้ให้เราทำอะไรผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ อาจจะทุกอาจจะให้คลิกไว้รอบๆพวกนี้ก็ได้ อ่า โอเคถังขยะด้วยนะแล้วก็คลิกที่โต๊ะ วินมีเบนกับมอริส ตามจริงพวกนี้ตามเราเล่นตามเราเล่นตามฉบับญี่ปุ่นเงี้ยเราพวกนี้จะไม่ชื่อเป็นออกไม่ใช่ชื่อแบบฝรั่งนะฮะแต่ชื่อแบบญี่ปุ่น พระเอกปกติชื่อชื่อเดิมของพระเอกอะ ชื่อโฮโลหรือโทโคคิโอโฮโลนะฮะเดี๋ยวพวกชื่อเบนชื่อวินพวกมอริสอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมค่อยไปดูที่หลังในเว็บแล้วกันนะ ไป search ในเว็บนะฮะ อ่า เรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องราวที่พระเอกที่มีพลังปากกามั้ง เฮ้ยเดี๋ยวนะผมขอดูตัวช่วยก่อนแป๊บนึง เริ่ม เฮ้ยบทสรุปอยู่ไหนวะ เฮ้ยบทสรุปไม่มีอ่ะโอ้โหไม่ได้อ่ะมันอยู่ไม่งั้นจะอยู่ไม่ได้นะนายเย่ครับผม ต้องใช้ผมต้องใช้บทสรุปด่วนเลยครับไม่งั้นมันเล่นแล้วมันมันงงนะมันต้องใช้เวลานานยาวนานมากนะเราก็เลย เพื่อในการย่น
เฮ้ย
ย่นเวลาไปหน่อยนะอะไรครับผม โอ้ยไม่มีเว้ยช่างอ่ะเว้ยเล่นไว้มัน มันแค่นี้พอแล้ว
เดิน
โอเคโอเคโอเค ไม่ได้ครับคลิกไปเรื่อยๆนะ
ก็เดินออกประตูเนี่ยมันมีให้กด
ไม่ได้ครับผม
ลองกดหน่อย
โอ้ย โอ้ยผมคลิกที่พื้นมาเยอะแล้วนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับผม System Menu Flashback ก็ไม่มีอะไรเลย flashback ก็ไม่มี ตัวละครนะฮะมีทานไคลอสนะฮะ แล้วก็มี ทิโมธีไคลอสไคลอสหรอเออแล้วก็มี พามิล่าไคลอสนะฮะเป็นแม่แล้วก็เป็นพ่อโอเคครับวินเทีย ครับ แล้วก็เบนฟอริสแล้วก็มอริส ไฟไฟเหรอ โซซอกมั้งซอก อ่าอย่าไปใส่ใจนะโอเคครับ เออหนึ่งครับผมต้องหาปากกาครับเพราะตอนแรกมันต้องเป็นปากกาแล้วผม
อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ถ้าหาปากกาไม่ถ้าหาปากกาไม่เจอก็ ก็ถือว่าซวยเบยนะฮะ
ก็ลองออกไปก่อน ถังขยะ
ไม่มีครับผม
หาเจอหรือยังครับ
ไม่เจอแล้วผม
ใต้เกย์ยัง
ผมคิดประมาณสิบกว่ารอบแล้วมั้งแต่ก็ยังไม่เจออะไรเลยนะครับผม
เอาไม่คนนี้นะแม่ไอคนไหน
ไม่ได้ครับผม โอ้ยเบื่อแล้วผมเบื่อการคลิกรอมานานแล้วโอ้ยเอ้ยได้เฉยเลยส้นตีนมาก
บอกแล้วเออ
อ่า
เขาบอกให้เดินให้เดิน
เอาหนึ่งครับโอเว่นครับผมขอผมขอปิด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 โอเคโอเคผมขอวางสายก่อนนะวางสายเพื่อนก่อน โอเคครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยใครวะ ใครวะเฮ้ย เออขอโทษกับเสียงนะเสียงอาจจะ เออมีปัญหาด้านเสียงหน่อยนะครับผมอย่าไปใส่ใจนะครับมันไม่ใช่เรื่อง นะโอ้พระเอก เดินมาก็เจอสาวกับเพื่อนสามคนแล้วก็ ไม่รู้ใครนี่ก็นางเอกครับ โอ้เอาบอกลาเฮ้ยเป็นแฟนกันปะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ฮะ เป็นแฟนเอ้ยเอ้ย อ้าวแม่งนาฬิกาหมุนโอ้ย เอาปุ๊บเอ็ดปุ๊บพอย้อนไปแล้ว วิ่งกลับ โห โอโอ open open นะฮะ open team open team วะไม่ใช่นะ โอเค นะฮะ นะฮะ Time Hollow โพลไกอัน new day มั้งโพลไกหรือโพลกูนไม่รู้นะโพลกัวก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคครับณค่ำคืน ที่มีแสงจันทร์และแสงดาว แล้วก็มีเงาผู้ชายกับแมวตัวหนึ่ง
คุณจูไม่ต้องพูด
ในโอ้โหอร่อยมากเลย โอเคว้าว it's even bigger อะไรวะวะแดแดนวะน่ะ โอ้ยดูเดย์มั้งไม่รู้ เกี่ยวกับวันนี้อาจจะเป็นวันที่ดีมั้งโอเคครับ คิดที่พ่อก่อนนะโอเคครับสวัสดีพ่อครับ อีธาน เอ่อตอนนี้อะไรวะ พ่อเขากำลังเงียบ อะไรเกี่ยวกับอะไร อ๋อฮะ พ่อต้องการเหล้าเหรอ อ่าเหล้าเดี๋ยวผมรินให้ เฮ้ยไม่ใช่เหล้า ชี้ที่แม่แล้วนาย เอา
แป๊บนึงนะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องคุณกิตไม่ต้องกวนผมไม่ต้องกวนไม่ต้องกวนผมนะ
เออเอ้ย ลาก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  ลาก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 ไปสิ ลาก
เราไม่ได้คุณกิตมั่ว
ก็ลองลาก
อ๋อเขาต้องการโชว์อยู่นั่นเองนะครับผม อ่าหยิบซอสเสนอให้พ่อนะครับ อ่าแล้วคุยพ่อต่อครับผม คุยกับแม่ครับ อะไรนะเอ้ยทำไมภาพมันเป็นสีสีวะเนี่ย อ่า คัด เฮ้ยโดนโดนอะไรใครใครทำร้ายนายใครทำร้ายลูก อ๋อเปล่าอ๋อหมายถึงเออหมายถึง ซอกซอกซอกเหรอ <laughs> ซอกหรือซอกวะมันควรผมครับ อ๋อแล้วไป แต่เราไม่อยากอย่ากลัวมันเลยนะ รู้สึกว่าพ่อก็จะคงจะมีพิรุธอ่าฮ่าฮ่าแล้วก็จากนั้นแม่ก็หัวเราะขึ้นมาทันทีนะ รีบกินน้ำอย่างเร็วๆแล้วก็เขาก็พูด กับอะไรวะซอกมั้ง เดี๋ยวข้ามไปเลยครับไม่สนใจกับ บทพูดนะไม่งั้นไม่งั้นแบบเวลาเวลาที่เราอัดไม่จะเกินไปนะผม เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนครับผม ขอบคุณนะครับแม่โอเคเราก็ต้องขึ้นไปนะครับผม จากนั้นอ่าซอกซอกครับซอกครูครับซอกครูเอ้ยเฮ้ยใครมา อืมเดินเดินอย่างแม่แม่นะครับเอ้า เดินแล้วก็แมวหนีเลย อะไรวะ อ้าวทำไมหน้าต่างเปิดล่ะ ต้องปิดสิครับผม เหมียว เหมียว sorry ฉันเสียใจเสียใจว่ะ อ๋อ เหมียวเหมียวเหมียวอะไรก็เหมียวเหมียวตลอดเลยแก อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวแม่เรียกว่ะเออแม่เรียกโอเคแม่เรียกก็ต้องลงครับ เฮ้ย ครับอ้อน ฉันเท่านั้นที่ต้องการไอ้ little ไอ้ตัวตัวเล็กตัวเล็กๆอะตัวอะไรวะ อัคเคิลดี เด็กเหรอหรือดีเล็กเหรอ พูดอย่างกับปีศาจเนี่ย ฮะ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวครับ อ่า อ่าเฮ้ยอีธานอะไรคุยอะไรอย่างเงี้ย get out รู้สึกว่าไอ้ไอ้น้าคนเนี้ยน่าจะมีพิรุธนะฮะ น้ามีอะไรมีอะไรปิดบังผมบ้างเนี่ย อ่าคุยกับแม่ฮะลืมเรื่องชาไปเลย <laughs> อะไรวะ โอ้แม่งโอ้ลืมเรื่องชาไปเลย โอ้ Little boy alright แต่ฉันจะกลับมาอีกนะโอเคครับผม อ๋อ นี่อาจจะเป็นการแสดงที่เป็นของขวัญของลูกก็ได้ <laughs> ไม่ใช่โอ้ใครจะเกิดก็ได้ใครจะเกิดแล้วครับผม นะครับผม นะโอเคพ่อเขาจะให้ของขวัญที่ดีที่สุดนะฮะ อาจจะเป็นวันเกิดเขาแล้วก็ได้นะผม อีธานนะ คุณนายคุณนายโอเคโอเคเดี๋ยวลืมเรื่องนี้ไปเลยครับผม ไม่ได้ครับผม โอเคครับ โอเคขึ้นไปครับผม อ่าแล้วก็จะมี system menu นะฮะเป็นเกี่ยวกับตัวละครนะฮะ อ่าจะมาดู system menu กันดีกว่าผม มีอีธานนะครับอ่าลืมเนี่ยเป็นน้าครับ เป็นพี่น้องสาวหรือ ไม่รู้เหมือนกันครับแต่เป็นคนใจแต่เป็นคนหัวหัวร้อนมั้ง ฮอตเฮด แล้วก็น่ากลัวด้วย โอเคซอกโอเค ลืมเรื่องลืมเรื่องนั้นไปเลยนะผม โอ้ยสิบสองนาทีแล้วเหรอวะอะไรวะ ยังไม่จบ chapter หนึ่งเลยโหเรา มัวแต่นี่ เราขอให้เราได้ลงเอ้ยต้องไล่โซกออกไป โซก มึงไปกูจะนอนโอเคมึงไปแล้วครับผมแล้วผมก็นอนได้ทันทีครับ คุณอ่าสวัสดีคุณนายนะ เออนะฮะพี่อยู่เออฉันคิดว่า เก็บโอ้ยโหเพลงโคตรเศร้าเลยอะ เกี่ยวกับหลายสิบเจ็ด เชิญที่สิบเจ็ดเหรอ โอเคโอ้เพลงออกเศร้ามากเลยครับผมไม่ได้เศร้านะออกจะ ดนใจมาก เอออีธานไปไรอีธาน อีธานเกิดอะไรขึ้นปวดฉี่ปะเนี่ย
お父さん、お母さん、
อยู่ที่ไหน
どこ？
แม่ อยู่ที่ไหนพ่ออุ้ย
アキ！
เฮ้ยใครอะ
これは
คนเอ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นคนเดียวอะ
誰だ？
แต่ใครอะใคร
誰がやったんだ？ホロ
อ๋ออีธาน
ホロなのか？
อีธานอยู่อีธานอยู่ที่ไหน
お父さん、
แม่
お母さん。
อ๋อ อุ้ย
あちらへ行くしかないか。
待ってよ、お父さん、お母さん。嫌だよ、
อย่าจากฉันไปกลับมา
行かないでよ。お父さん、お母さん。嫌だ、嫌だ。
อ๋อผม
嫌だ。
อาจจะปฏิ อาจจะปฏิปต่อเรื่องราวได้แล้วนะครับผมรู้แล้วรู้แล้วเรารู้แล้วเรารู้แล้วเหตุผลมันคืออะไรถึงมาคิดอย่างนี้ ทั้งที่พ่อแม่มันก็อยู่กับมันนะฮะพ่อแม่มันก็อยู่กับมันนะครับผม อ่าเป็นเพราะอาจจะย้อนอดีตอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับเฮ้ย เฮ้ยน้ำมันหลุมแล้ววะนั่นอ่ะหลุมดำเหรอแบล็คโฮลปะเนี่ย จะใกล้เอาภาษาลงแล้วหรือ ไม่ได้ครับผมไม่ได้ครับผม อ่าก็
อาจเดินวาร์ปได้
โอ้ เดี๋ยวไม่ได้ผม
ก็เดินแม่งเลยเถอะ
อ่าแล้วอีธานะอีธาซอกเอ้ยปากกา ปากกาแล้วแล้วอ่าเค system ฮะ system menu นะฮะ เดี๋ยวดู system menu นะครับผม Hollow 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 Pen นะฮะ กาหลุมมั้ง <laughs> ไม่เกี่ยวนะปากกาปากกาปริศนาชิ้นที่หนึ่งนะนะครับผมแล้วก็ต้องเอาปากกานี้ไปแตะครับ จะแตะได้หรือไม่มันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นหลุมอะไรเหมือนในฝันเลยอ่ะ ตาแตะปึ๊บเออเกิดอะไรขึ้น นี่ เฮ้ย เอาดิเอาจริงดิโอ้ ไอ้นั่นมันอะไรอะวะ ว้าวย่าเม่หน่อยบูแล้วโนวันเอาเฮียบัตแต่ชัด คันเด็ก คัน เด็กเหรอ หรือดีเลกเหรอ ไม่ช่างเหรอไม่ใช่ไปใส่ใจครับ เราจะเสียเวลาเราจะไม่ดูเราจะไม่สนใจเวลาครับ ครั้งนี้ผมต้องรีวิวให้จนจบให้ได้ครับต้องจบ chapter หนึ่งให้ได้ครับ ผมจะรีบจบทันทีครับผม จะถ้ายี่สิบนาทีนะผมร้องไห้เลยจริงๆครับผม โอเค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  อ่าเกินเด็กนะ flashback แฟดบง flashback ครับผมไม่สนใจหรอกครับผม โอเคโอเคโอเค อีทา flashback ไอ้ flashback มันแปลว่าอะไรวะเดี๋ยวต้องไปเปิดดิกชันนารีดูซะละอะไรวะเนี่ย บีดมันคืออะไรฉันรู้นะสถานสถานที่นี้คืออะไรโอเค ไอ้นี่มันคืออะไร เอ้ย ฉันเอ้ยเดี๋ยว นี่ หลักฐานและความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว เอ้ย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 โอเคครับกดโอเค อ่านะฮะ ส่วนระบบของเกมนี้คือมันจะมีภาพให้เรานะฮะแล้วค่อยปฏิปต่อเรื่องเรื่องราวต่างๆนะฮะเราก็ต้องลงไปครับผม อ่าโอเค เอ๊ะกาแฟหน่อยไหม <laughs> โอเคครับ ลืมเรื่องลืมเรื่องกาแฟและขนมปังไปก่อนเลยนะครับผม อ่า โอเคผมต้องรีบไปโรงเรียนแล้วสินะ ตรงดงตรงโอเคครับผม แล้วก็นักเรียนผู้ชายนักเรียนผู้ชายบีโอเค โอเคครับผมใครมาใครอะ แอลลี่ กับเอมิลี่โอแอลลี่ นาฬิกาแห่งปัจจุบัน แต่ที่รู้อ่ะ แต่แต่ที่รู้ๆนะไอ้ปากกาไอ้ไม่ใช่ไอ้นาฬิกานั่นอ่ะผมรู้เลยพอพอ chapter สองมันจะหายไปเลยผมแล้วผมก็จะไม่บอกด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยไปสักทีเถอะกูรำคาญเออดีมากคนรีบกดจึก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  จึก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 เดี๋ยวผม จึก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  เดี๋ยวผมต้องข้ามครับไม่ข้ามไม่ได้ครับ เอาเนี่ยโอ้ยรักษาจริง มันลงมาเรียนอะไรผมต้อง อะไรอะ บ้านวินบ้านวิน วินไม่อยู่บ้าน ไปหนีสาวที่ไหนโคนอสอ๋อ เอมิลี่สวัสดีเอมิลี่สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับผม อ่ากลับไปแผนที่นะ ในเมื่อสำรวจแล้วสวนสาธารณะเราจะไม่ไปนะฮะมันไม่ใช่มันไม่สำคัญนะผม เข้าไปปุ๊บ เราไม่ได้มาหามอลลี่ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องไปหาอีเดี๋ยวต้องไปที่อีธานนะครับ อีธานนะโอเวอร์ เอ้ย uncle อาอาไอ้นั่นไม่อยู่เหรอครับผม อืม เฮ้ย แล้วพ่อแม่มันหายไปไหนแล้วครับผม อ๋อ จดหมายปริศนาครับผมอ่าอย่าไปใส่ใจครับผม โอเคครับผม เลิกคุยแล้วครับผม Uncle เด็กอยู่แล้วครับผม ผมชอบเรียกอย่างเงี้ยฮะมันเรียกแล้วง่ายดีครับมันจะไม่ต้องออกสำออกไม่ต้องออกสำเนียง อังกฤษมากนะฮะโอเคครับเลิกคุยฮะ เราเราต้องรีบไปแก้ปริศนาทันทีครับผม ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวครับที่โรงเรียนน่าจะมีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นนะครับผม เราต้องเข้าไปครับ โรงเรียนปิดพอดีครับมา เข้ามาโรงเรียนดึกๆคืนๆแบบนี้จะจะมาทำอะไรอีธานอ่านอกเรื่องละไม่เกี่ยวนะ อ่า เดี๋ยว อดีตมันมีไอ้ที่นี่เราต้องไงกันครับผม เจ็ดชั่วโมงก่อนเหรอ โอเคครับผม นี่ใช่ไหม นี่ต้อง ขอซิสเต็ม ได้ไงได้แล้วสองตัวครับผม เฮ้เลิกคุยเลยครับผมได้เทมใหม่ครับ อ่าโอเคครับ อ่าเราได้ อ่าโอเคเลิกคุยครับผม ทีนี้ เฮ้ยเอาปากกามีแสงงี้ปากกามีแสงเกิดขึ้นอีธานใช้ใช่ไหม เย้ครับผม
やるぞ。
ยอมรับ นั่นเวลาหยุดปึ๊บ เปิดหลุมเปิดหลุมมาให้ได้โอเคเราจะเปิดหลุมทันทีนะครับผม โอ้โห
おりゃ、この辺かな。
โอเคครับ อ่า ต้องหยิบมันมาครับผม
よし。
โอเคครับ นะฮะ ก็จะมีรูปนะฮะ จะมีรูปการ์ตูนนะฮะ อีธานก็จะใช้ปากกานี้
ペンで丸を描く。
อ่า ว่าเป็นรูปวงกลมปึ๊บ อ่ะ นี่ไง ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
あれは。
โอเค อ๋อจากพ่อพ่อให้นาฬิกาไอ้นี่อะไรไม่รู้นาฬิกาอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเค ปิดมาทันทีครับผมหลังจากนั้นก็ เฮ้ย อ่าปึ๊บ ปึ๊บ ทีนี้ครับ เวลาที่หยุดไปก็จะทำงานทันทีครับผม คือเคลื่อนไหวได้ปกติครับ สิ่งที่อีธานได้มาก็คือ นาฬิกาของพ่อเขาเองครับ ไม่รู้จะทิ้งขยะไว้ทำไมนะฮะ ทั้งที่เมื่อวานนะพ่อแม่เขายังยังจะอยู่นะ ยังอยู่นะครับผม แต่ก็หายไปอย่างดื้อๆเลยนะครับผม อ่า ติดตามชมตอนต่อไป To be continuous ใช่ไหมไม่ใช่เนาะ Continuous โอเค เลิกคุยเลยครับนะโพลไกนะฮะ A New Day นะฮะ เฮ้ยโพลไกเนี่ยมันเรียกวิญญาณเรียกว่าผีใช่ไหมโพลไกผีโพลไก <laughs> หรือโพลโก้ โพโล โอเคครับ วันที่หายไปเปล่าวะ โอเค อ่าสำหรับวันนี้ก็สิ้นสุดลงนะฮะ กับไอเกมคอนโซลนี่นะฮะ ว่าอย่าสงสัยว่าทำไมถึงรีวิวผมรีวิวได้ห่วยมาก <laughs> ห่วย ไม่ใช่ห่วยนะไม่ได้ห่วยนะโอเคครับ เลิกคุยแล้วเลิกคุยเลิกคุยครับ โอเคครับ ขอจบรายการเป็นเท่านี้ครับ บ๊ายบายนะ โชคดี ขอให้มีความ ขอให้มีโชค มีโชค มี ความสุขมากๆนะ คนชมคนดูคลิปนี้นะ ไม่ได้อวยพรนะ พูดเล่นๆ <laughs> ล้อเล่นครับ โอเคครับ บายครับ โชคดีครับ Thank you thanks you thank you thank you อ่ะ thank you watching ว่ะ เฮ้ยเลิกเฮ้ยเดี๋ยวใส่ใจนะ โอเค